กลุ่มคอร์สเรียนการทำขนมปังซาวโดว์มือใหม่ไร้วิจิตของหนูตอนนี้ก็มีสมาชิกเกินร้อยคนแล้วค่ะ ทุกคนน่ารักมากๆนะคะ แบ่งปันพลังงานดีๆให้กันนะ ส่งเสริมกำลังใจกัน บางคนทำก้อนแรกก็สำเร็จเลยนะ ดีใจมากๆ มันก็เป็นเหมือนศิลปะนะคะ ทำออกมาแต่ละก้อนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ใช้เวลาเกือบสองวันนะคะ กว่าจะได้กินเนาะ ต้องใช้ความอดทนมากๆเลย หลังจากที่อบแล้วเนี่ย ถ้ามันออกมาแล้วเราสามารถกินได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะ แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากๆเลย เพราะต้องใช้ความอดทนมากๆเลยนะคะ กว่าที่มันจะออกมาได้เป็นขนมปังซาวโดว์หนึ่งก้อนนะ มันไม่ได้เป็นแค่การทำขนมหรือทำอาหารที่ทำตามสูตรเป๊ะแล้วมันจะออกมาเหมือนกันเลยนะคะ คนคนเดียวกันทำออกมาสิบก้อนก็ยังออกมาไม่เหมือนกันเลยค่ะ และมันก็เป็นการบำบัดจิตใจด้วยนะ ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น มีความอดทนมากขึ้น เวลาที่เราตั้งใจทำอะไรมากๆแล้วนะคะ พอเราทำมันสำเร็จเนี่ย เราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองเนาะ บางคนก็บอกว่าเริ่มทำแล้วมันติดนะคะ ทำไมมันถึงติด เพราะว่าพอเราทำแล้วมันมีความสุขนะคะ สมองเราหลั่งสารหลั่งฮอร์โมนที่มันดีๆนะ มันก็เลยทำให้ร่างกายรู้สึกว่าอยากจะทำอีก แรกๆตอนทำเนี่ยอาจจะรู้สึกเครียดนะคะ พอฝึกไปเรื่อยๆ พอทำได้แล้วมันจะรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ยิ่งตอนที่เอาไปขายแล้วได้ตังค์นี่แหละสนุกสุด <laughs>